Bangkok Auto Salon Auto Review นะครับ วันนี้มารีวิว The All New Camry กันนะครับ เปิดตัวกันไปในเมืองไทยเนี่ยต้นเดือนตุลาคมนะครับ อย่างที่เห็นแล้วครับค่อนข้างจะดูสวยงามนะฮะสำหรับดีไซน์ลุคใหม่นะครับ ทันสมัยโฉบเฉี่ยว ปราดเปรียวนะครับ มี 3 แบบด้วยกันนะครับ เครื่องยนต์กับรูปลักษณ์ภายนอกเหมือนกันหมด ส่วนใหญ่จะต่างกันที่ออปชันแล้วก็สิ่งที่อยู่ภายในมากกว่า เราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะฮะ เริ่มต้นจากตัวที่เรียกว่า Smart นะครับ ราคาก็ 1,455,000 บาท มาดูข้างในนะฮะว่าเป็นยังไง นี่ครับ ภายในนะฮะของ All New Camry นี่เป็นแบบ Smart นะครับ รูปลักษณ์หน้าตาเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะฮะ เพียงแต่จะแตกต่างกันในเรื่องของวัสดุนะครับ แล้วก็เรื่องของลำโพง ปริมาณลำโพง ยี่ห้อลำโพงนะฮะ เรื่องรายละเอียดปลีกย่อยนะวัสดุที่ใช้ แต่ที่แน่ๆนะครับที่มันแตกต่างเนี่ยนะก็คือว่าหน้าปัดบอกความเร็วฮะสำหรับ Smart เนี่ยนะครับขนาดของมันเล็กหน่อยเล็กกว่าเพื่อนเลยฮะประมาณ 7 นิ้วเท่านั้นนะครับ แต่ว่าหน้าจอนะครับที่ ควบคุมฟังก์ชันต่างๆ มีขนาด 12.3 นิ้วนะครับเท่ากับอีก 2 แบบนะฮะแล้วที่แน่ๆเลยนะครับที่แตกต่าง Smart เนี่ยจะไม่มีซันรูฟนะฮะเบาะนะฮะก็เรื่องของวัสดุก็จะแตกต่างไป แต่ในเรื่องของความกว้างขวางก็ไม่ได้แตกต่างมาก แล้วก็อีกอย่างคือรุ่นนี้ไม่มีตัวเกียร์ Paddle Shift แต่ว่ามีโหมด Eco Normal Sport เหมือนกัน นี้ไปดูเบาะหลังครับ นี่นะฮะเบาะหลังก็พื้นที่นะฮะนั่งมุมเอียงโอเคนะครับ มีที่เท้าแขนให้นะฮะมีที่วางแก้วน้ำเบาะหลังเนี่ยไม่สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็มีช่องแอร์นะครับ ตรงนี้ให้ด้วยนะฮะมีที่ ชาร์จนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ถือว่าฟังก์ชันนะฮะสำหรับ Smart นะฮะซึ่งเป็นแบบที่หรือว่ารุ่นย่อยนะฮะที่ถูกที่สุดนะครับ แต่คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูครับว่า อีก 2 แบบแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวไปดูพรีเมียมก่อนนะครับ เอาละครับเข้ามาอยู่ภายใน Camry Premium Premium นี่ก็ 1,639,000 บาทนะครับ ในส่วนของ สีกับวัสดุนะอาจจะไม่ได้แตกต่างจาก Smart สักเท่าไหร่ แต่ความแตกต่างอยู่ตรงนี้นะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ จอหน้าปัดบอกความเร็วเนี่ยก็เป็นขนาด 12.3 นิ้ว ซึ่งจะใหญ่กว่า มีโหมด Eco Normal Sport แต่ว่ามีเกียร์ Paddle Shift นะฮะให้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือความแตกต่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะที่เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะฮะ ตามเข้ามานะฮะแล้วก็ มองขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ฮะมีซันรูฟครับฮัลโหล นี่ฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะนี่คือความพรีเมียมนะฮะซันรูฟเนี่ยคือปิดเป็นหลังคากระจกนะครับ แล้วก็ให้แดดรับแดดอย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปิด รับทั้งแดดทั้งลมก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างนะฮะของพรีเมียมนะฮะที่แตกต่างมาจาก Smart แต่ยังมีดีกว่านี้อีกนะฮะคือ Premium Luxury นะครับ เดี๋ยวไปดูนะฮะความ Premium Luxury ที่มันน่าสนใจจนทำให้อยากจะเป็นเจ้าของนะฮะแล้วมันแตกต่างจาก พรีเมียมและ Smart ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับตัวท็อปนะฮะ Premium Luxury นี่คือสี Precious Metal นะครับ แล้วก็ถ้าดูการพ่นสีกระจังหน้านะจะแตกต่างกับตัว Smart นะครับกับตัว พรีเมียมนะ Premium Luxury เนี่ยกระจังหน้าเนี่ยจะพ่นสีเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับมันก็เลยทำให้กระจังหน้าเนี่ยมันดูโดดเด่นขึ้นมานะฮะล้อครับล้อเป็นล้อ 18 นิ้วสี two-tone นะฮะมันจะมีสีดำผสมนะฮะกับ สีอลลอยนะครับสีของอลลอยคือสีเงินล้อ 18 นิ้วเนี่ยนะฮะก็จะมีทั้งตัวพรีเมียมนะครับแล้วก็ Premium Luxury คราวนี้ไปดูข้างในครับ เข้ามาแล้วนะฮะ ดูสีซะก่อนนะครับ นี่คือสี yellow brown นะฮะจะมาคู่กับสีprecious metal นะฮะคือสามารถเลือกได้นะครับสีภายในเนี่ย ดูแล้วมันไปด้วยกันแล้วก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ วัสดุของ Premium Luxury แน่นอนครับ ดีกว่าทาง Smart อยู่แล้วแต่ว่ารูปแบบ configuration ในการออกแบบเนี่ยก็ออกมาแนวเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าวัสดุและสีเนี่ยก็จะแตกต่างนะครับลำโพงนี่แตกต่างว่าจะเห็นได้ชัดนะฮะตรงนี้มีโลโก้ นะฮะนี่ครับมีตัว tweeter JBL ด้วยนะครับ อ่ะทีนี้ความแตกต่างนะฮะ กับ Smart แน่นอนนะฮะตรงนี้จะเหมือนพรีเมียมนะฮะก็คือจอหน้าปัดที่บ่งบอกความเร็วเนี่ยก็ 12.3 นิ้วนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะฮะมี Sunroof เหมือนกันนะครับสำหรับ Premium Luxury เนี่ยนะฮะเปิด เฉพาะตัวม่านบังแดดออกนะครับ แล้วก็ปิดหลังคาเป็นหลังคากระจกไว้นะครับ เบาะนี่ก็ปรับได้นะฮะ ทั้งคนขับและคนนั่งนะครับ 8 ทิศทางแต่ Premium Luxury เนี่ยจะมีส่วนของการระบายความร้อนนะครับในตัวเบาะด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นความแตกต่างแน่นอนครับ โหมดก็เช่นเคยนะฮะ Eco Normal Sport นะครับ แล้วก็มีเกียร์ Paddle Shift นะฮะอันนี้ทีเด็ดเนี่ยอยู่ ที่เบาะหลังด้วยนะครับ โดยเฉพาะท่านที่อาจจะไม่ขับเองนะครับ อาจจะมีคนขับให้แล้วจะนั่งข้างหลังนะครับ ไปดูครับว่าสำหรับ Premium Luxury เป็นยังไงฮะ นี่ครับ โอ้โห นั่งสบาย เบาะสีแบบ Yellow Brown นะครับ เปิด ม่านบังแดดแบบนี้แสงเข้ามานะทำให้ภายในเนี่ยยิ่งดู สดใสนะครับแล้วก็ นั่งสบายมุมเอียงนะฮะ กำลังดีแต่ จะแตกต่างนะฮะกับทาง พรีเมียมแล้วก็ Smart นะครับ ก็คือว่าเบาะเนี่ยนะครับสามารถปรับได้ครับนี่ฮะ คือตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับได้นะฮะจะเอาแบบไหนฮะ เนี่ยฮะ มีมุมเอียงนะฮะเอียงเยอะๆหน่อย นี่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือข้อดีนะครับ ตรงนี้พับเก็บได้นะฮะ แล้วก็ เป็น Premium Luxury เนี่ยนะฮะ ที่วางแก้วก็จะต้องดูหรูขึ้นมานิดนึงนะฮะนี่ฮะโอ้โห วัสดุที่ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับคือ ความโดดเด่นนะฮะของ Premium Luxury โอ้โห เบาะสีอย่างนี้นะฮะ นั่งสบายอย่างนี้ ปรับได้ด้วยนะฮะก็แหม จะเรียกว่าน้องๆ Lexus ก็ว่าได้นะครับ มันอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็ให้กลิ่นอายให้ feeling นะฮะ เรียกว่าน้องๆแล้วกันนะสำหรับ Premium Luxury นะครับ แล้วก็ถ้าคิดว่ากับราคานะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ สำหรับ All New Camry Premium Luxury นะฮะคราวนี้ไปลอง test หรือว่าทดลองขับกันดีกว่าครับ Instructor คุณจ๋านะครับ จะเป็นคนขับนะฮะ
ค่ะ
ก็ Camry เปิดตัวมาในเมืองไทยแค่สัปดาห์เดียวนะครับ เราก็มีโอกาสได้มาลองรถกันแล้วนะฮะคุณจ๋าจะขับพาทัวร์ก่อน
ใช่ค่ะนำหนึ่งรอบสนามใช่
นะ ฮะเห็นเบาะไหมฮะ สีสวยอย่างนี้นี่เป็นแบบ Premium Luxury นะครับ
สถานีแรกสถานีอัตราเร่งนะคะตรงนี้จริงๆเราสตาร์ท0ถึง100ได้เลยค่ะ
ครับ
พอ100เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยเตรียมตัวยูเทิร์นท้ายสนามนู่นนะคะ
นี่ฮะโอ้โห อัตราเร่งดีมากนะฮะ เริ่มต้นด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำงานกับเครื่องยนต์นะครับ แล้วมาเจอ hairpin นะฮะ เป็นโค้งตัวยู โอ้โห นี่มีเนินไต่ด้วยนะครับ โอ้โห ที่นี่น่าสนใจมาก
แล้วก็เดี๋ยวเราไป slalom กันต่อค่ะ
เราจะไป slalom นะฮะ
ใช่
slalom นี่ก็คือถ้าศัพท์ชาวบ้านทั่วไปอาจจะเรียกว่าซิกแซก
ใช่ ตรงนี้ carry speed คงที่นะคะโอเค
หรือ ครับ speed ตอนนี้ประมาณสัก 55 นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นพื้น wet brake ค่ะ ก็จะลื่นเกินปกติ เหมือนเราวิ่งบนน้ำมันเลยค่ะตรงนี้จะดูในเรื่องของระบบ
โอ้
VSC ความเร็วประมาณไม่เกิน 30 ค่ะ
นี่จะรู้สึกได้นะฮะว่ารถมันจริงๆจะมีอาการถลายนะครับแต่ว่าด้วยระบบ
ใช่ ใช่
VSC แล้วเนี่ยมันจะช่วยนะครับ
เนี่ยค่ะ พอท้ายสะบัดปุ๊บ เราแค่คุมพวงมาลัยไปข้างหน้า รถจะช่วยเบรกให้เพื่อเราควบคุมการทรงตัวได้ดีขึ้นค่ะ จากนี้ขึ้นสะพานค่ะ ดูเรื่องการซับแรงกระเทือนของช่วงล่าง
ครับ
ค่ะ ก็พอเป็น gen นี้เขาเปลี่ยนโช้คอัพข้างล่างใหม่หมดเลยค่ะ ทั้ง coil spring ทั้งรูปแบบของเหล็กกันโคลงค่ะ เพราะฉะนั้นจะไม่เหมือนกับ
ครับ
gen เดิมเลยใช่จะค่อนข้าง firm ขึ้นค่ะ
โอ้จริงๆผมนั่งผิดที่นะฮะ รถนุ่มอย่างเงี้ยผมต้องนั่งเบาะหลัง จะให้ความรู้สึกเหมือน Executive แม่นั่งข้างหลังนี่ รู้สึกสบายเหมือนผู้บริหารนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะ กว้างนะฮะ แล้วก็ ด้วยความที่ Camry นะครับขับล้อหน้าเพราะฉะนั้น <coughs> พื้นที่ leg room อะไรมันก็จะเยอะหน่อยนะครับแบตเตอรี่นี่ ก็อยู่ข้างใต้นะฮะแต่ว่าที่สำคัญคือเบาะหลังเนี่ย เริ่มต้นเลยนะครับมุมนั่งเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับแต่ที่สำคัญคือสามารถปรับได้นะฮะมุมนั่งเนี่ยนะฮะตัวเบาะนะครับ อัตราเร่งดีมากครับ แล้วก็ถึงแม้เร่งขึ้นไปตรงนี้ประมาณ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนั่งอยู่ข้างหลังก็ยังรู้สึกว่าสบาย นะสลาลมนะฮะ นั่งเนี่ยฮะอยู่เบาะหลังก็ไม่ได้รู้สึกว่าโยหรือโยกไปเยอะนะครับแล้วก็ช่วงล่างดีนะฮะคือแน่นแล้วก็ นิ่มกำลังพอดีนะครับ ไม่ได้นิ่มยวบจนเกินไปนะฮะก็เลยทำให้การทรงตัวเนี่ยค่อนข้างดีครับ ได้ลองขับแล้วนะครับ All New Camry เป็น Premium Luxury นะฮะ
ใช่ค่ะ ตัวท็อปเลยเป็นสีเบาะ Yellow Brown ใช
เบาะ Yellow Brown ดูแล้วนี่แหมอยากนั่งไปดื่มกาแฟไปนะครับ
่
คือมันเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มด้วยไฟฟ้าถูกไหม
ใช่ ตอนนี้เริ่มเป็นไฟฟ้าก่อนค่ะ แล้วก็พอถ้าแบตเตอรี่เขาเพียงพอค่ะ จาก0ถึง40 ประมาณ 50อะเขาจะวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วน แต่อันนี้คือค่อยๆค่อยๆเติมคันเร่งนะคะ
แล้วก็ ค่อยๆไป
แต่ว่าพอมันเริ่มเลยไปอะค่ะ เขาจะมีทั้ง2ระบบควบคู่กัน เพราะว่าไฮบริดของ Toyota ยังเป็นระบบคู่ขนานอยู่ ทำงานทางไฟฟ้าแล้วก็เครื่องยนต์ปกติ ใช่ค่ะ
โอเค
พอ generation นี้เป็น gen ล่าสุดอะค่ะ ระยะการตัดต่อช่วงน้ำมันกับตัวไฟฟ้ามันจะ smooth ขึ้นค่ะ แล้วก็ ตัวเนี้ยเราเลือกใช้เป็นแบตลิเธียมแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะมันจะทำให้เก็บประจุไวคายประจุไว มันก็เลยทำให้เราใช้อยู่ในช่วง EV ได้นานขึ้นเลยเลยค่ะ
โอเคฮะ อัตราเร่งดีนะครับเบรกดีอ่ะมาเข้าโค้ง hairpin นะ
ได้เลยค่ะ
รึบ รึบ
แล้วก็เข้าระวังเขียวเดี๋ยวเราไปสลาลอมต่อเนื่องได้เลยค่ะ
ครับ
ขวาค่ะขวาขวา ได้แล้วได้ดู handling ใช่
อ๋อสีน้ำเงินนะ
ค่ะ โอเคแล้วก็ตรงนะคะแล้วก็หักหลบพื้นเปียกนี้ก็สลาลมแบบพื้นแฉะๆสายพื้นลื่นอันนี้ก็ขับสักความเร็ว20-30ก็ได้ค่ะกำลังดี
อืม ได้ นี่ฮะ ระบบ VSC ทำงานให้นะครับจริงพื้นลื่น ถ้าเกิดความเร็วก็ประมาณนี้30นะครับมันลื่นมากนะฮะ
ลื่นค่ะ
ถ้าเกิดเร็วกว่านี้เนี่ยรถมันก็จะมีอาการถลายได้ เล็กน้อยเดี๋ยวไปวงเวียนต่อนะ
ใช่ค่ะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราเบี่ยงซ้ายขึ้นสะพานนะคะ
ครับ ก็ความเร็วเข้าวงเวียนเมื่อสักครู่ประมาณสัก40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ใช่อันนี้สัก30ก็ได้ค่ะกำลังดีใช่
ตรงนี้ 30 นะฮะเดี๋ยวผมเบาลงมาหน่อย
ดูเรื่องการซับแรงกระเทือนค่ะ
30ช่วงล่างโอเคครับ ก็อย่างที่บอกครับช่วงล่างค่อนข้างดีนะเวลาขับเองก็จะรู้สึกด้วย นะคือมันไม่นุ่มจนเกินไป เดี๋ยวรอบนี้นะฮะเดี๋ยวจะลองโหมดสปอร์ตนะครับ
ใช่ด้านขวา
นะฮะ
โหมดสปอร์ตด้วยก็ได้ค่ะแล้วก็ดันทางขวา
อ๋อด้านทางขวา
ใช่ค่ะแล้วก็ shift ให้เขาอยู่หนึ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยขึ้นทีละเกียร์ค่ะเหมือน manual เลยค่ะอันนี้
เข้า hairpin เกียร์2นะครับเดินคันเร่งออกจากโค้งโอ้เยี่ยมมากฮะ เดี๋ยวไปสลาลมต่อนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเรา lane change นะคะ พวกระบบ VSC Traction Control หรือว่า ABS อะค่ะ มันเป็นความปลอดภัยพื้นฐานติดรถเลย สตาร์ทรถเมื่อไหร่ก็ on เมื่อนั้น ใช่ เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้ ถ้าเกิดสมมุติเราตกหล่มแล้วเราปิดระบบเพื่อที่จะออกจากตรงที่หล่มอะค่ะ แล้วพอเราดับเครื่องปุ๊บ เปิดเครื่องใหม่ทุกอย่างก็ on เป็นปกติ
ต้องขอบอกเลยนะฮะวันนี้หลังจากได้ลองนะครับ All New Camry Premium Luxury แล้วนี่ตัวผมเองนี่ติดใจเลยนะครับถ้าใครที่ติดตามชมกันมาก็คงจะพอเข้าใจนะว่ามันน่าติดใจตรงไหนแล้วก็นี่คืออาวุธหลักเลยนะฮะของ Toyota นะครับในช่วงปลายปีนี้ที่จะ ทำยอดนะฮะตีตลาดก็ถือว่าเป็นรถในช่วงราคาที่ผมว่าไม่เกิน 1,800,000 บาทเนี่ยที่น่าสนใจนะแล้วมันมี3แบบเนี่ย range มันก็อยู่ประมาณ 1.5 ล้านถึง 1.8 ล้านนะฮะก็น่าสนใจสำหรับราคากำลังดีนะครับก็หวังว่าวันนี้นะฮะกับการได้ทำ auto review นะครับทาง Auto Salon นี่จะทำให้ แฟนๆ หลาย ๆ ท่านนะครับ ได้รู้จัก All New Camry มากขึ้น แล้วอย่างที่บอกฮะว่าถ้าเห็นแล้วโอ้โห มันน่าสนใจน่าลองนะครับ ก็แวะมาที่ Toyota Alive ได้นะฮะมาลอง test รถดูนะครับ คราวหน้าเราจะไปรีวิวอะไรก็ต้องติดตามชมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ